สวัสดีครับ พวกเราจะมานำเสนอรายงานการทดลองปฏิบัติการที่ 8 การทดสอบการสูญหายของมวลเมื่อได้รับความร้อนของสารประกอบแอสฟัลต์ครับผม ขอบเขตการศึกษานะครับผม ปฏิบัติการนี้เป็นการหาค่าน้ำหนักที่หายไป โดยไม่รวมน้ำหนักของน้ำของพวกน้ำมันดิบ และสารประกอบแอสฟัลต์เมื่อได้รับความร้อนตามที่กำหนดไว้ในการทดลองครับผม อุปกรณ์การทดลองนะครับผม ประกอบด้วย เตาอบไฟฟ้าครับผมที่ตั้งอุณหภูมิไว้ที่ 162 องศาเซลเซียส และภาชนะใส่ตัวอย่างแอสฟัลต์นะครับผมที่มีลักษณะแบนกลม ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 55 มิลลิเมตรครับผม ต่อมานะครับผมจะเป็นขั้นตอนการทดลองนะครับผม โดยอันดับแรกนะครับผม จะทำการชั่งน้ำหนักของภาชนะที่ใช้ในการใส่ตัวอย่างแอสฟัลต์ครับ เมื่อทำการชั่งเสร็จแล้วนะครับผมจะทำการเติมแอสฟัลต์ลงในภาชนะครับผม โดยน้ำหนักที่ใช้ในการเติมนะครับผมอยู่ที่ 50 บวกลบ 0.5 กรัมนะครับผม และทำการแผ่แอสฟัลต์ให้ทั่วภาชนะครับผม ทำการชั่งน้ำหนักนะครับผม และปล่อยให้เย็นไว้ในอุณหภูมิห้องนะครับผม จากนั้นนะครับผมจะนำไปเข้าเตาอบนะครับผมวางไว้บนจานหมุนนะครับผมที่มีอัตราการหมุน 5-6 รอบต่อนาทีนะครับผมที่อุณหภูมิ 162 องศาเซลเซียสนะครับผม ปล่อยทิ้งไว้ 5 ชั่วโมงครับผม หลังจากนั้นนะครับนำตัวอย่างออกมาชั่งน้ำหนักครับผม
ครับและนี่คือค่าที่ได้จากการทดลองครับ ซึ่งเปอร์เซ็นต์ loss ที่หาได้จากการทดลองมีค่าเท่ากับ 0.868 ครับ จากการทดสอบการสูญเสียของมวลเมื่อได้รับความร้อนของสารประกอบแอสฟัลต์พบว่าแอสฟัลต์ซีเมนต์ที่ได้รับการทดสอบ มีน้ำหนักก่อนอบคือ 50.234 กรัม และน้ำหนักหลังอบมีค่าเท่ากับ 49.798 กรัม คิดเป็นการสูญเสียทั้งหมด 0.868%น้ำหนักที่สูญหายไปเป็นน้ำหนักของแก๊สโซลีนที่ระเหยเนื่องจากได้รับความร้อนที่อุณหภูมิ 163 องศาเซลเซียส ซึ่งเป็นจุดเดือดของแก๊สโซลีนพอดี การทดสอบครั้งนี้มีการสูญเสียไม่เกินร้อยละ 5 ดังนั้นจึงเป็นการทดสอบที่ยอมรับได้ครับ